โรงพยาบาลเลยพานับคาร์บ อี พี สาม หนึ่ง คาร์บคืออะไร มานับคาร์บกันต่อกับหมอพิงกี้นะคะ ใน อี พี สาม นี้เราจะพาเริ่มนับคาร์บในหมวดของนมและผลิตภัณฑ์จากนมค่ะ หมวดนมและผลิตภัณฑ์จากนมนะคะ จะเป็นสารอาหารประเภทที่มีทั้งคาร์โบไฮเดรต โปรตีน และก็ไขมันนะคะ โดยประมาณเนี่ยหนึ่งคาร์บเนี่ยจะเท่ากับนมจืด หนึ่ง แก้ว หรือปริมาตรประมาณ สองร้อยสี่สิบ มิลลิลิตรนะคะ จะมีคาร์โบไฮเดรตทั้งหมด สิบสอง กรัมนะคะ โปรตีนทั้งหมด แปด กรัม และไขมันประมาณ ศูนย์ถึงแปด กรัมค่ะ ขึ้นกับนมแต่ละชนิดนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยนมส่วนใหญ่ก็จะมีข้อมูลโภชนาการเป็นฉลากอยู่ข้างๆ ใช่ไหมคะ และสามารถดูง่ายๆได้เลยค่ะ หมอจะโชว์ตัวอย่างนะคะ โดยที่เราจะดูข้อมูลก็คือตรงคาร์โบไฮเดรตนะคะ เราจะมาดูในหมวดของผักกันนะคะ ผักเนี่ยจะแบ่งเป็นสองแบบก็คือผักที่มีแป้งน้อย และผักที่มีแป้งมากนะคะ ผักที่มีแป้งน้อยนะคะ จะมีคาร์โบไฮเดรต ห้า กรัม โปรตีน สอง กรัม ให้พลังงานอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด กิโลแคลอรี่ค่ะ ซึ่งผัก หนึ่ง ส่วนหรือ หนึ่ง ทัพพีเนี่ยจะเท่ากับผักสุกเนี่ยครึ่งถ้วยตวงและผักสด หนึ่ง ถ้วยตวงค่ะ ซึ่งจะมีน้ำหนักประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย กรัมนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าหากทานผักเนี่ยหนึ่งคาบเนี่ยจะเท่ากับทานผักทั้งหมด สาม ทัพพีหรือว่าคาร์โบไฮเดรต สิบห้า กรัมนะคะ ส่วนผักที่มีแป้งมากนะคะ อย่างเช่น ฟักทอง เผือกมันนะคะ จะจัดไปอยู่ในหมู่ที่จะเป็นหมวดกลุ่มข้าวแป้งนะคะ ซึ่ง หนึ่ง คาบเท่ากับเท่านี้เองนะคะ สรุปหมวดผักต่างๆนะคะ อย่างเช่น ถั่ว มะระ คะน้า แครอท แล้วก็ข้าวโพดอ่อนนะคะ ถ้ากิน สาม ทัพพีจะเท่ากับ หนึ่ง คาบค่ะ ถึงบางอ้อหรือยังคะว่าทำไมหมูเด้งเนี่ยกินผักและผลไม้เนี่ยถึงอ้วนได้ สำหรับ อี พี สาม นี้นะคะ ก็จะพาไปดูว่า หนึ่ง คาบคืออะไรแล้ว ต่อไปเนี่ย อี พี สี่ เราจะพาทุกคนไปสอนนับคาบนะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยวันหนึงเนี่ยจะต้องกินคาร์บประมาณเท่าไหร่นะคะ หากวันนี้นะคะมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ได้ใต้โพสต์ได้เลยค่ะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพตัวเองได้ดีมากขึ้น แล้วก็ห่างไกลจากโรค NCD นะคะ สำหรับวันนี้หมออยากจะขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามาตั้งใจฟัง แล้วก็เข้ามารับชมผ่านช่องทางทุกช่องทางนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ